มาถึงเรื่องที่สังคมไทยเราจะได้เรียนรู้นะครับคุณผู้ชมครับผมอ่านเรื่องนี้ก็ประทับใจแล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกันเราก็ต้องปรับตัวนั่นก็คือเจ้าลูเตอร์ครับเจ้าลูเตอร์สุนัขนำทางคนตาบอด
ค่ะ อืม
ที่เห็นนี่คือน้องทรายเป็นเจ้าของน้องทรายเนี่ยจบปริญญาตรีด้านจิตวิทยาจากสหรัฐอเมริกาเธอป่วยและก็ตาบอดตั้งแต่อายุ 13 เนื่องจากเนื้องอกในสมอง เธอเข้ารับปริญญาที่สหรัฐอเมริกาก็มีภาพตอนที่เธอนำเจ้าลูเตอร์สุนัขนำทางตาบอดขึ้นรับปริญญาด้วยแล้วก็ได้รับเสียงปรบมือ
ค่ะ
ตาบอดแต่เรียนเก่ง
อืม
และก็เอาเจ้าลูเตอร์ขึ้นไปด้วยเพราะต้องนำทางตลอดเวลา
ค่ะ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่จะบอกก็คือเราต้องเรียนรู้เพราะ เจ้าลูเตอร์กับน้องทรายอยู่อเมริกาเขาไม่ประสบปัญหาอะไรเลย แต่หลังจากรับปริญญาแล้วน้องทรายกลับมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทยนำเจ้าลูเตอร์กลับมาด้วย ปรากฏว่าไม่สามารถหนึ่งเลยนะฮะ
อืม
นำลูเตอร์เข้าสถานที่สำคัญต่างๆเพราะมีป้ายห้ามไม่ให้สุนัขเข้าไป
ค่ะ อืม
สองพอไปเดินอยู่ระหว่างเดินอยู่คนเข้ามาเล่นกับเจ้าลูเตอร์ เข้ามาทักทายเจ้าลูเตอร์ ด้วยความเคารพน้องทรายเป็นผู้พิการทางสายตาบางทีเขาไม่สามารถเขาไม่เห็นเขาห้ามไม่ได้ เราต้องเรียนรู้ครับนั่นคือหนึ่งลูเตอร์เนี่ยเป็นสุนัขที่ผ่านการฝึกมาดังนั้นเขาจะต้องมีสมาธิในการทำงานงานหลักของเขาคือการนำทางผู้พิการ
ค่ะ
ห้ามเข้าไปเล่นครับในระหว่างที่เขาทำงานเนี่ย ถ้าคนเข้าไปอุ้ยน่ารักจังเลยพันลาบราดอร์หรือเปล่าพันอะไรหรือเปล่าโอ้ยขอให้อาหารได้ไหมสมาธิเขาเสียและจะทำให้การทำงานของเขาเนี่ยสั้นลงไปเรื่อยๆนะฮะแทนที่เขาจะทำงานได้2ปี3ปี4ปีเขาจะสั้นลงไปเรื่อยๆเพราะสูญเสียสมาธิส่วนนี้
ค่ะ
นี่คือเรื่องแรกดังนั้นถ้าเจอสุนัขนำทางคนตาบอด อย่าไปเล่นกับเขา
อืม
2สถานที่สำคัญครับ คุณแม่ของน้องทรายทำจดหมายเปิดผนึก โพสต์ลงในเว็บไซต์และส่งไปถึงสถานที่สำคัญสำคัญนะฮะองค์กรสำคัญสำคัญต่างๆไปอธิบายให้รู้ว่า สุนัขนำทางฝึกมาอย่างดีเขาไม่ฉี่ไม่อึไม่ทำสกปรกเลอะเทอะ
ใช่
และเขาต้องอยู่ข้างกายของผู้พิการอยู่ตลอดเวลา
อืม
ขอให้เอาเข้าได้ไหม เราจึงได้เห็นภาพเจ้าลูเตอร์บน BTS
ค่ะ
เพราะ BTS เขาอนุญาตแล้วนี่ฮะ พอขึ้นไปคุณผู้ชมจะเห็นมันนั่งเลยนะฮะ และมันจะอยู่ข้างล่างเลยและทำตัวแบบนี้ สงบเลย
ใช่
มันฝึกมาครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ขอบคุณ BTS ครับ
อืม
ให้เจ้าลูเตอร์ขึ้นได้ละแต่หน่วยงานอื่นๆก็ยังไม่ได้ตอบรับกลับมา
คือจริงๆแล้วสุนัขนำทางในต่างประเทศอะไปได้ทุกที่นะคะ
ใช่ครับ
เขาได้รับการยกเว้นหมดแม้กระทั่งเข้าไปที่ต่างๆโรง
สังคมไทยว่าจะรับกับเรื่องนี้ได้มากขนาดไหนฟังน้องสายครับ
ซึ่งข้อดีก็คือการที่เดินกับสุนัขนำทางเนี่ยทำให้การเดินทางราบรื่นขึ้น เพราะว่าไม่เหมือนไม้เท้าที่ต้องคอยเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาก็จะพาเราอ้อมไปเรื่อยๆ
ครับ
การที่สุนัขตัวหนึ่งจะมาเป็นสุนัขนำทางเนี่ยต้องได้การฝึกฝนการคัดกรอง แล้วก็การ รับรองการประเมินที่แบบเข้มงวดมาก ดังนั้นเขาจะถูกฝึกด้านพวกนี้มาหมดแล้วคือเขาจะไม่ทำลายข้าวของ
อืม อืม
เขาจะไม่ส่งเสียงดัง เขาจะเวลาเขาอยู่ในอาคารเขาก็จะรู้ว่าเขาไม่ควรจะอึจะฉี่
อืม
อยากจะบอกว่าการที่คุณอนุญาตให้ทรายนำสุนัขนำทางเข้าไปอ่ะมันก็เป็นการทำให้คน ตาบอดเหมือนทรายมีอิสระในการเดินทาง สามารถพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น และนอกจากนั้นก็หนูรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญคือเป็นการปรับทัศนคติแล้วก็ภาพลักษณ์ของสังคมไทยที่มีเกี่ยวกับคนตาบอดด้วยค่ะ คืออยากให้เขาเห็นว่า
อืม
เราคนตาบอดเราพึ่งพาตัวเองได้นะ เราสามารถเดินทางใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระด้วยตัวเองได้ค่ะ
ลักษณะนิสัยของน้องเป็นไงบ้างครับ
ก็อย่างที่เห็นคือชิลมาก
อาครับ
<laughs> ค่ะก็เขาเป็น หมาที่ค่อนข้างแบบใจเย็นแล้วก็แบบชิลก็คือถ้าเขาไม่ทำงานก็มีแค่2โหมด คือโหมดเล่นกับโหมดนอน
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือนอนแต่ถ้าเกิดเล่นเขาก็ขี้เล่นนะคะ
ครับ อืม
ลูเตอร์จะอยู่กับน้องทรายประมาณ 8 ปีนะครับ และทางโรงเรียนที่เป็นคนฝึกสอนเจ้าลูเตอร์จะประเมินความสามารถของลูเตอร์อีกครั้ง
ค่ะ
ว่าเขาสามารถที่จะทำงานได้ไหม ถ้าไม่ได้แล้วกลับบ้านก็จะกลับไปที่โรงเรียนโรงเรียนก็จะเปลี่ยนสุนัขนำทางตัวใหม่มาให้น้องทราย
ใช่
คุณผู้ชมครับ รบกวนแชร์ข่าวนี้ที่ผมกับพี่นิบเล่านะฮะ
ค่ะ
แชร์กันไปเยอะๆเลยครับ
ใช่
สังคมไทยเราจะได้เรียนรู้เผื่อจะไปถึงบรรดาผู้บริหารขององค์กรต่างๆ
จะได้มีประโยชน์กับผู้พิการทางสายตานะคะ
ครับ